สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะฮะนิกกี้ในรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวลึกลับความน่าสะพรึงกลัวแล้วก็ตำนานต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกครับรายการมาฟังสตอรี่ครับผม และตามที่ทุกคนเห็นที่หน้าปกวิดีโอนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของทามาก๊อตจิครับนิกไม่แน่ใจนะครับว่าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่เนี่ยเกิดทันยุคที่ทามาก๊อตจิเนี่ยบูมบูมหรือเปล่าแต่สำหรับนิกเนี่ยนิกได้มีโอกาสเล่นมันครั้งแรกตอนที่นิกอยู่ประมาณป .4 ป .5 ประมาณนั้นครับซึ่งนิกเนี่ยจำความรู้สึกของการที่ได้เล่นทามาก๊อตจิเครื่องแรกในชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยครับมันเยี่ยมยอดมากทุกคนในช่วงยุคสมัยนั้นกับการเป็นเจ้าของหรือว่าการเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงดิจิตอลสัตว์เลี้ยงเสมือนจริงเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่แบบพีคมากๆครับและถ้าทุกคนคิดว่าไอสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยมันไม่มีเรื่องราวหรือว่าไม่มีเบื้องหลังที่น่ากลัวเนี่ยทุกๆคนอาจจะคิดผิดครับเพราะว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวเบื้องหลังแล้วก็ข้อมูลบางอย่างที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับทามาก๊อตจิที่เป็นด้านมืดครับแน่ใครที่มีทามาก๊อตอยู่ตอนนี้ต้องระวังเอาไว้ให้ดีนะครับอ่ะยังไงก็ตามครับถ้าหากว่าใครที่เพิ่งผ่านเข้ามานะฮะก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Nickymouth ไว้นะครับแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับฝากกดไลค์กดแชร์กับวิดีโอนี้แล้วเราไปพบกับความดำมืดของทามาก๊อตจิกันได้เลยครับ ย้อนกลับไปในช่วงปี 1990 ครับ ทามาก๊อตจิได้เปิดตัวขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ มันเป็นกระแสที่ได้รับความนิยมจากเด็กๆ อย่างรวดเร็ว จนเรียกได้ว่าเด็กๆ ในสมัยนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะทนต่อความน่ารักแล้วก็เสียงดังปิ๊บปิ๊บที่มันดังขึ้นมาในตอนที่มันหิว ในตอนนั้นครับเด็กๆ แทบจะทุกคนเนี่ยจะต้องมีทามาก๊อตจิติดตัวเวลาที่พวกเขาไปไหนมาไหน ในฐานะของสัตว์เลี้ยงดิจิตอลยุคแรกๆครับ ทามาก๊อตจิเป็นสัตว์เลี้ยงดิจิตอลที่ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัทวิสแล้วก็บันไดและถูกเผยแพร่โดยบันไดในวันที่ 23 พฤศจิกายน ปี 1996 สำหรับประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ในวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 1997 ในสหรัฐอเมริกาครับ โดยที่มันได้รับการยอมรับว่าเป็นของเล่นแฟชั่นที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1990 แล้วก็ช่วงต้นทศวรรษที่ 2000 ครับ และณเดือนมีนาคมปี 2021 เนี่ย มันถูกขายได้มากกว่า 83 ล้านเครื่องทั่วโลก และนี่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเด็กๆที่เติบโตขึ้นมาในช่วงยุคเดียวกันหรือว่าไล่เลี่ยกับนิกเนี่ยก็น่าจะมีทามาก๊อตจิไว้ในครอบครองครับ อย่างน้อยก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 1 ตัวครับผม ชื่อของทามาก๊อตจิเนี่ยมาจากคำศัพท์ 2 คำของญี่ปุ่นครับหนึ่งเลยก็คือคำว่าทามาโกะที่แปลว่าไข่ แล้วก็อีกคำหนึ่งครับอูออชิ ถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งคำนี้เนี่ยมันแปลว่านาฬิกาครับ ซึ่งพอมารวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคำว่าทามาก๊อตจิ ส่วนเรื่องราวเบื้องหลังของทามาก๊อตจิเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงธรรมดานะครับ แต่ว่ามันเป็นไข่ของเอเลี่ยนสายพันธุ์เล็กที่มาวางไข่บนโลก เพื่อเรียนรู้ชีวิตบนโลกครับ ซึ่งนั่นก็ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงว่าจะดูแลแล้วก็เลี้ยงมันให้เติบโตขึ้นมาเป็นยังไง การพัฒนาของมันเนี่ยก็จะมีหลายขั้นตอนที่แตกต่างกันออกไปครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลของผู้เลี้ยงด้วย ซึ่งในตอนแรกเนี่ยถึงแม้ว่าทางการตลาดของบริษัทบันไดจะมีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กผู้หญิง แต่ว่าในที่สุดครับมันก็ได้รับความนิยมมากไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เด็กเล็กเด็กโตหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานแล้ว จนกระทั่งมันกลายเป็นต้นแบบของการ์ตูนอนิเมะดิจิมอนในเวลาต่อมาครับ และไม่ว่าเพื่อนๆกับน้องๆเนี่ยจะเคยเล่นทามาก๊อตจิหรือไม่ก็ตามครับนิกค่อนข้างเชื่อว่าข้อมูลที่น่าขนลุกต่อไปนี้เนี่ยเพื่อนๆกับน้องๆจะต้องไม่เคยได้ยินแน่นอนครับ อันดับแรกเนี่ยเรามาเริ่มต้นกันที่เวอร์ชันที่แปลกประหลาดของทามาก๊อตจิกันก่อนครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกับทามาก๊อตจิที่เป็นเอเลี่ยนตัวน้อยๆที่กระโดดไปมาในบ้านไข่ของมัน แล้วก็จะมีเสียงปี๊บๆเวลาที่มันหิวแล้วก็เวลาที่มันอึครับ แต่ว่ามันกลับมีบางเวอร์ชั่นที่แปลกประหลาดแล้วก็ดำมืด หนึ่งในนั้นคือเวอร์ชั่นที่มีชื่อว่าทามาก๊อตจิ Angel ครับ ในเวลาที่เราเลี้ยงทามาก๊อตจิเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติครับ ที่ถ้าหากว่าเราดูแลมันไม่ดีหรือว่ามันสิ้นอายุขัยแล้วเนี่ยมันก็จะจากเราไป แต่ว่าในเวอร์ชันทามาก๊อตจิ Angel เนี้ยมันถูกอธิบายว่าพวกมันคือทามาก๊อตจิที่ตายจากโลกนี้ไปแล้ว แล้วก็กลายเป็นสายพันธุ์นางฟ้าเป็นเทวดา เป็นวิญญาณที่กลับมาให้เราดูแลครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราดูแลมันดีมันก็จะเติบโตต่อไปกลายเป็นนางฟ้าเป็นเทวดา แต่ถ้าหากว่าเราดูแลมันไม่ดีครับ มันก็จะกลายเป็นปีศาจ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเดวิลชิ มันเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ย่อยของสิ่งมีชีวิตหลังความตายที่มีอายุยืนยาวกว่าทามาก๊อตจิปกติ มันอาจมีเขาแหลมแล้วก็มีปีกสีดำ หรือไม่ก็อาจจะมีทั้งสองอย่าง และพวกมันก็มักจะอาศัยอยู่ในโลกปีศาจครับ อีกเวอร์ชันหนึ่งที่แปลกประหลาดเนี่ยมันมีชื่อว่าซานตาคลอสจิ ซึ่ง backstory ของมันเป็นเรื่องราวของทามาก๊อตจิที่ได้เดินทางกลับไปที่ดาวบ้านเกิดของมัน แล้วก็ได้นำประเพณีคริสต์มาสเนี่ยกลับไปด้วย และนั่นก็คือหน้าที่ของผู้เลี้ยงที่ต้องเลี้ยงมันให้กลายเป็นซานตาคลอสครับ หัวข้อถัดมาเป็นเรื่องราวของ backstory ครับ ว่ากันว่าเรื่องราวเบื้องหลังของทามาก๊อตจิเนี่ยก็สร้างความแปลกประหลาดใจได้ไม่น้อยเลยครับ หลายๆ ครั้งครับที่คนซื้อทามาก๊อตจิมาเลี้ยงเนื่องจากความสนุกสนานแล้วก็ความเพลิดเพลิน พร้อมทั้งคอยลุ้นในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเขาในแต่ละขั้นตอนว่าเขาจะเปลี่ยนไปเป็นรูปร่างลักษณะยังไง แต่ใครบ้างที่จะรู้เรื่องราวลึกลับเบื้องหลังทามาก๊อตจิครับ ตามตำนานเนี่ยเล่าเอาไว้ว่าทามาก๊อตจินั้นถูกค้นพบโดยศาสตราจารย์บันโซ ซึ่งพวกทามาก๊อตจิเนี่ยถูกทิ้งให้เร่ร่อนอยู่ตามแม่น้ำซูมิดะ ศาสตราจารย์เนี่ยรู้สึกสงสารพวกมันครับที่ต้องใช้ชีวิตอย่างน่าสงสารอยู่ใกล้ๆกับซาก UFO หลังจากที่เขานำพวกมันมาดูแลเนี่ยทำให้เขาได้ทราบว่าแท้ที่จริงแล้วสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์นี้ไม่สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมบนโลก ศาสตราจารย์พร้อมทั้งผู้ช่วยเนี่ยจึงได้สร้างปลอกที่เป็นรูปเปลือกไข่ห่อหุ้มพวกมันเอาไว้เพื่อป้องกันอันตรายจากโลกภายนอก และนอกจากนี้ครับเวลาในช่วงอายุของมันเนี่ย1วันในโลกของมนุษย์จะเท่ากับ 1 ปีในโลกของทามาก๊อตจิครับ ซึ่งโลกหรือว่าดาวของเขาเนี่ยก็อยู่ห่างจากโลกของเราประมาณ 1 ล้านปีแสง และเมื่อมันตายครับที่เราเห็นว่าวิญญาณของมันออกจากร่าง แท้ที่จริงแล้ววิญญาณของมันนั้นกำลังเดินทางกลับสู่ดาวบ้านเกิดของมันนั่นเองครับ เรื่องถัดมาเป็นเรื่องของสุสานของทามาก๊อตจิครับ ในช่วงเวลาที่ความนิยมของมันนั้นกำลังเป็นกระแสที่รุนแรง ความคลั่งไคล้ของทามาก๊อตจิเนี่ยปรากฏขึ้นทั่วโลกเลยครับ ผู้เลี้ยงหลายคนที่สัตว์เลี้ยงดิจิตอลของพวกเขาตายเนี่ยมันได้สร้างความเสียใจแล้วก็สร้างความสะเทือนใจให้กับพวกเขามากเกินกว่าที่จะกดปุ่มรีเซ็ตเพื่อเริ่มใหม่ ดังนั้นจึงมีสุสานสำหรับการฝังศพเอเลี่ยนพวกนี้เกิดขึ้นครับ ในปี 1998 ครับ มีสุสานที่ใช้ฝังศพทามาก๊อตจิเกิดขึ้นในอังกฤษ จากการรายงานของ CNN ครับ สุสานแห่งนี้ได้จัดสรรพื้นที่เล็กๆสำหรับทามาก๊อตจิ ซึ่งก็จะมีโลงศพแล้วก็ดอกไม้ช่อเล็กๆ ให้กับเจ้าของที่ให้เจ้าของเนี่ยได้แสดงความระลึกถึงทามาก๊อตจิที่จากไป อย่างที่นิกบอกไปครับ คนที่เขามีจิตใจอ่อนไหวแล้วก็ผูกพันกับสิ่งที่เขาเลี้ยงเนี่ยเขาก็ไม่อยากที่จะกดปุ่มรีเซ็ตเพราะพวกเขาเนี่ยต้องการให้สัตว์เลี้ยงของพวกเขาจากไปอย่างที่มันควรจะเป็นครับ และนอกจากนี้ครับในระบบออนไลน์ของเรายังมีฟอรัมที่ชื่อว่า Tamatalk ซึ่งเป็นฟอรัมสำหรับผู้ที่อยากถ่ายทอดความทรงจำดีๆกับทามาก๊อตจิหรือว่าเอเลี่ยนดิจิตอลของตัวเองที่ตายไปแล้วครับ เปรียบเสมือนกับมันเป็นสุสานออนไลน์ที่ได้รับความนิยม ซึ่งนิกอยากบอกว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่แปลกหรือว่าเรื่องที่น่าหัวเราะเลยครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องความรู้สึกส่วนตัวระหว่างผู้เลี้ยงแล้วก็สัตว์เลี้ยงครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีชีวิตจริง ๆ หรือว่าสัตว์เลี้ยงดิจิตอลสัตว์เลี้ยงเสมือน มันเป็นความผูกพันที่เกิดขึ้นส่วนตัวมากกว่าครับ มาถึง creepypasta ที่เกี่ยวกับทามาก๊อตจิกันบ้างครับ เรื่องที่นิกจะนำมาเล่าต่อไปนี้นั้นมันเป็นเรื่องที่ถูกเขียนขึ้นในเว็บไซต์ someordinarygamer.fandom เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ชื่นชอบการเลี้ยงทามาก๊อตจิมากๆ จนกระทั่งวันหนึ่งครับมันได้เกิดเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดขึ้นกับเธอ เรื่องย้อนกลับไปในช่วงที่เธอกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครับ ซึ่งเธอเล่าว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ทามาก๊อตจินั้นกำลังได้รับความนิยมอย่างรุนแรง เพื่อนๆของเธอเนี่ยก็จะมีทามาก๊อตจิกันคนละหนึ่งตัวครับ ซึ่งนั่นทำให้เธอต้องร้องขอกับพ่อแม่ให้ซื้อทามาก๊อตจิให้กับเธอ และในที่สุดครับเธอก็ได้มันมาเนื่องในโอกาสของขวัญวันเกิด และนอกจากนี้ครับน้องชายของเธอก็ได้ทามาก๊อตจิอีกหนึ่งตัว ซึ่งเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้า และนั่นยังไม่พอครับ ความนิยมของมันยังทำให้ป้าของเธอ ซื้อทามาก๊อตจิมาเลี้ยงเพิ่มด้วยอีกหนึ่งตัวครับ เธอเนี่ยดีใจแล้วก็เห่อทามาก๊อตจิมากๆครับ เธอใช้เวลาทั้งวันอยู่กับการเล่นกับทามาก๊อตจิแล้วก็ป้อนอาหาร เธอนำเอเลี่ยนสัตว์เลี้ยงดิจิตอลตัวน้อยนี้ติดตัวไปด้วยกับเธอทุกที่ครับ ไม่ว่าจะไปโรงเรียนหรือว่าไปที่ไหนก็ตาม ในทุกๆที่ที่เธอไปครับ จนกระทั่งวันหนึ่งครับที่เธอเลี้ยงทามาก๊อตจิจนกระทั่ง เอเลี่ยนของเธอเนี่ยตาย เธอก็ได้ทิ้งมันลงในสระว่ายน้ำที่บ้านคุณตา พร้อมทั้งขอให้พ่อเนี่ยซื้อทามาก๊อตจิตัวใหม่ให้กับเธอ และแน่นอนครับ พ่อของเธอก็ซื้อทามาก๊อตจิตัวใหม่ให้เธอ แต่คราวนี้เนี่ยซื้อให้เธอถึง 2 ตัวด้วยกัน และนั่นก็ยังไม่พอครับ เพราะว่าเธอได้รับเพิ่มอีก 2 ตัวจากน้องชายของเธอ แล้วก็ป้าที่เริ่มเบื่อกับการเลี้ยงทามาก๊อตจิครับ ซึ่งนั่นเนี่ยมันทำให้เธอต้องดูแลสัตว์เลี้ยงดิจิตอลถึง 4 ตัวด้วยความเต็มใจ เธอเนี่ยหลงใหลพวกมันมากครับ ก็เลยตั้งชื่อให้กับพวกมันว่าเลซี่ เดลล่า จูลี่ แล้วก็แซลลี่ การเลี้ยงดูทามาก๊อตจิถึง 4 ตัวนั้นทำให้เธอต้องยุ่งยากไม่น้อยเลยครับ มีหลายครั้งครับที่เธอวางพวกมันทิ้งไว้ในบ้านแล้วก็ไปโรงเรียน และเมื่อเธอกลับมาเนี่ยเธอก็มาทำการป้อนอาหารแล้วก็จัดการเคลียร์อุจจาระที่ทามาก๊อตจิของพวกเธอนั้นได้ถ่ายเอาไว้ครับ ซึ่งหลังๆเนี่ยมันก็มักจะเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆ กิจวัตรประจำวันของเธอนั้นเธอมักจะเข้านอนแล้วก็ตื่นก่อนที่สัตว์เลี้ยงตัวน้อยของเธอทั้ง 4 เนี่ยจะตื่นขึ้นมา แล้วก็ส่งเสียงปี๊บปี๊บเรียกเพื่อให้ป้อนอาหาร จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งครับที่เธอตื่นขึ้นมา เธอทำกิจกรรมทุกอย่างตามปกติครับ ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็มาดูทามาก๊อตจิทั้ง 4 ตัวของเธอครับ แต่ในเช้าวันนี้มีอะไรที่แปลกออกไป สัตว์เลี้ยงของเธอทั้ง 4 นั้นไม่ได้ปรากฏตัวอยู่ที่กลางหน้าจอครับ แต่พวกมันมาปรากฏตัวอยู่ที่ขอบล่างของหน้าจอ แล้วก็จ้องมาที่เธอครับ เธอเนี่ยแปลกใจเล็กน้อยครับ แล้วก็สังเกตเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์เตือนว่าแบตเตอรี่กำลังจะหมด เธอจึงเข้าใจไปเองว่ามันอาจจะ error หรือว่าอาจจะรวนเนื่องจากพลังงานที่กำลังจะหมดครับ เธอเนี่ยจึงตัดสินใจเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับทามาก๊อตจิทั้ง 4 เครื่อง แต่เมื่อเธอกดสวิตช์เปิดมันขึ้นมา เธอกลับพบกับข้อความที่น่าขนลุกปรากฏขึ้นบนหน้าจอครับ แต่ละอันเนี่ยก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไป และเมื่อเธอนำมันมาเรียงกันเนี่ย มันเป็นข้อความที่บอกว่า
คุณคิดว่าเราเป็นแค่เกมเหรอ คุณจะต้องติดคุก คุณฆ่าเด็กๆของพวกเรา เราจะเป็นอิสระ
เธอตกใจมากครับ แล้วก็กรีดร้องออกมาด้วยความกลัว พ่อของเธอเนี่ยไม่เห็นดังนั้น จึงนำทามาก๊อตจิทั้ง 4 เครื่องนี้ กลับไปให้ร้านที่ขายของเล่นนั้นดูครับ ทางเจ้าของร้านเนี่ยเมื่อตรวจสอบก็กลัวที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก จึงยื่นข้อเสนอให้กับพ่อของเธอว่า จะคืนเงินให้กับค่าทามาก๊อตจิทั้ง 3 เครื่องที่ซื้อมาจากร้านนี้ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งของป้าของเธอนั้นไม่ได้ซื้อมาจากที่ร้านนี้ครับ พ่อของเธอเนี่ยก็ดูจะพอใจในข้อเสนอนี้ ก็เลยกลับบ้านมาพร้อมกับเงินแล้วก็ทามาก๊อตจิที่เหลืออีก1เครื่อง และเมื่อกลับมาถึงบ้าน พ่อก็ทำการทุบทำลายทามาก๊อตจิเครื่องนั้นทันที พร้อมทั้งเอาไปทิ้งครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครพูดถึงสัตว์เลี้ยงดิจิตอลพวกนั้นอีกเลย และเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็จบลงแบบนี้ครับ พร้อมทั้งข้อคิดที่ผู้เขียนนั้นทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะรักสัตว์เลี้ยงเสมือนจริงพวกนั้นมากแค่ไหน ก็ไม่ควรให้ความสำคัญเกินกว่าครอบครัวจริงๆ เพราะว่าคุณจะได้ไม่ยึดติดกับพวกเขามากเกินไปนั่นเองครับ เอาล่ะครับทุกคนและนี่ก็คือเรื่องราวของทามาก๊อตจิกับเรื่องราว backstory แล้วก็ข้อมูลด้านมืดบางอย่างที่น่ากลัวน่าขนลุกเกี่ยวกับทามาก๊อตจิครับและตอนนี้เนี่ยนิกก็ไม่รู้ว่ามีใครที่กำลังครอบครองทามาก๊อตจิอยู่หรือเปล่ายังไงก็แบ่งเวลาการเลี้ยงการเล่นให้เหมาะสมนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับเพราะว่าการกดไลค์กดแชร์ของเพื่อนกับน้องๆนั้นช่วยนิกได้มากเลยครับเอาล่ะครับทุกคนและพบกับเรื่องราวที่น่ากลัวสนุกแล้วก็ลึกลับแบบนี้ได้ใหม่ในวิดีโอถัดไปครับอย่าลืมว่าทุกอย่างรอบๆตัวคุณนั้นมีด้านมืดแล้วก็ด้านมืดคือด้านที่สนุกในวันนี้นิกคงต้องขอลาไปก่อนครับทุกคนเจอกันใหม่ได้ในวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ